สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมก็อยู่กับผมมงคลซาว ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ น้อง อ่าเมื่อวานนี้น้องสายันบอกว่า พี่วันนี้มีข่าวดีจะบอก ไม่รู้ว่าข่าวดีอะไรนะ ข่าวดีจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ว่าข่าวดีอะไรครับผม เลยวันนี้ก็มาแบบด่วนๆเลยนะ ดูตาแดงๆเลยครับไม่ได้นอน
ไม่ได้เป๊กเลยนะ
อ่ะนี่มาแล้วครับเจ้าตัว
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
นี่สวัสดีจ้าเจแคทโอ้ยเจนุยเจแคท <laughs> เจเขียว
ชอบไข่เหมือนกันนะ
เออ โอ้เมื่อวานก็อยู่กับเจแคททั้งวันก็ติดเจแคทไปแล้ว เจเขียวสั่งลุยเฮ้ยไม่ใช่
โอ้แสดง
เจเขียว เออผู้หยับแต่
โอ้รถขนอุปกรณ์
นี่บอก
ครับ
รถคนอุปกรณ์
ขนอุปกรณ์
อ่ะ
สองล้อคู่ใจเหมือนกันนะ
สองล้อคู่ใจเหมือนกันวะเหมือนพี่แหละสองล้อคู่ใจแต่วันนี้มาสี่ล้อ
<laughs>
คันนี้หาที่เก็บเลย
ไหน ทำอะไรบ้างครับรถนี่
รถทำอะไรบ้างเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลย
บอก
ครับ
โอ้
ซื้อตะแกรงมาไว้แล้ว
ตะแกรงมาไหม
ตะแกรงนะ
ครับ
อ๋อ จะตัดตะแกรงใส่ใหม่ปะ
ครับใส่ตะแกรงใหม่
ใส่ตะแกรงใหม่
อันไหนเลย
เจ้าของแกว่าจะเปลี่ยนปั๊มใหม่ด้วย
นะ
ครับ
เจ้าของไหน
เจ้าของที่แกจะซื้อนี่
จริงนะ เอ้าเขาจะซื้อแล้วบอก
ครับ
เฮ้ยสายันมั่วหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ฮะเจ๊เขียว ใช่ไหม จริงนะ อู้ นี่ใช่ไหมที่นี่ข่าวดีบ่ที่ว่าที่ว่าข่าวดีใช่ไหม
ครับผมถามเจ๊เขียวไม่รู้เรื่อง
ฮะ
เจ๊เขียวดูอยู่
บอก นี่บอกที่ว่าข่าวดีนี่
เดี๋ยวใส่
ฮะ ข่าวดีที่บอกในเรื่องนี้บอก เขาจะมาดูหรือว่า ยังไง
โอเคจะมาดู
อ๋อจะมาดูก่อน
ครับ
อื
แกดูคลิปพี่เลยเลย
ม บอก
จ้ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
แกดูคลิปพี่เลย
บอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วไงเขามาดูวันไหน
<laughs> วันนี้แหละ
มาวันนี้บอก
ครับ
โอ้มาพอดีเลยนะพี่น้อง ไม่ตายสิ
พ่อใส่ไปไหน ใส่ถึง
อ๋อเขาอยู่ที่ไหนนะ
แกอยู่อยู่ไหน
พุทธไทยสงฆ์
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 ตำบลบ้านยางตำบล
ครับ
นะ
บ้านยางอำเภอพุทธไทยสงฆ์
อ๋อ
แต่เจ้าตัวแกอยู่นู่นอยู่ไกล
บอก
ครับ
เจ้าตัวอยู่ไหน
อยู่ต่างประเทศ
มา
ครับ
อ๋อแต่วันนี้อ๋อแล้วใครจะมาดูให้อ่ะ
แกให้ญาติพี่น้องแก
ญาติพี่น้อง
อ๋ออยากให้พี่น้องมาดู
ครับ
อ๋อมาวันนี้เลยพอดีเลยเนาะ
ครับ
นี่ผมได้คลิปแล้ววันนี้
<laughs>
<laughs> เออ วันนี้วันหวยออกครับพี่น้อง
อ่าไม่โอ้
ขอให้ทุกคนโชคดีนะ
นี่วันที่หนึ่งอยู่กับหนูแล้ว
ผมซื้อตั้งสองใบด้วยเอ๊ะ
อ่า ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่สองครับรางวัลที่หนึ่งอยู่กับผมแล้วเนี่ย
<laughs>
แจ๋วแจ๋ว
หนูเขียนชื่อไว้ข้างหลังแล้วเตรียมไปขึ้นเงินไว้อะรางวัลที่หนึ่ง
บอก โอ้รางวัลที่สองพอที่หนึ่งอยู่กับพี่แล้วเออ
อยู่กับหนู
มันใกล้เคียง
เออ อ๋อก็คือว่า เขาจะมาดูวันนี้
ครับ
นี่ มาดูก่อนหรือว่ายังไงมาดูก่อนเนาะ
เอาเงินมาให้เลย
ฮะ
เอาเงินมาให้เลย
จริงนะ
ครับ
เอาเงินมาให้เลยนะ
ครับ
โอ้
มัดจำมัดจ
มัดจำนะ โอ้ เอาสอเจริญพัฒนาว่าไงครับ จะอยู่หรือจะไปครับ
อยู่เหมือนเดิม
วันนี้แหละ
ำอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
อ้าวทำไมมาอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อยู่ที่นี่เหมือนเดิม
เดี๋ยวคอยนั่นเดี๋ยวลุ้นลุ้นเซอร์ไพรส์แก
ล่ะ อ้าวอันนี้ก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆคือเขามาดูวันนี้เนาะ
ครับแกมาดูวันนี้
อืม
แกส่งตัวแทนแก
ส่งตัวแทนมา
เอาตังค์มาให้แกไม่มาดูแกเอาตังค์มาให้
บอกเอาตังค์มาให้เลยนะ
ครับ
โอ้
<laughs>
นี่นี่ไม่ธรรมดานะ
แกเอาตังค์มาวาง
เอาวางมัดจำก่อน
ครับ
อ๋อ ก็พอดีเลยนะผมมาพอดีเลยครับ ก็รอ คลิปนี้ก็ เอ่อ มาถามน้องว่าข่าวดีอะไรนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งจะรู้กับพร้อม เอฟ ซี นี่แหละ รู้พร้อมกันนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไม่ได้มานานเลยเมื่อวานมาก็ไม่เจอตัวครับ
ฉีดวัคซีน
เจอแต่เสื้อผ้า <laughs> นี่นี่ครับสอเจริญพัฒนา ไม่รู้ว่าวันนี้จะยังไงนะ
<laughs>
ก็ วันนี้วันเดียวครับผมที่จะได้รู้ข่าวเนาะ
หวยจะออก
หวยจะออกวันนี้ครับอืม
<laughs>
ก็ รอชมวันนี้นะว่ายังไงยังไง ก็ไม่ควรพลาดนะพี่น้องนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งกดติดตามก็รีบกดเลยนะ เดี๋ยวพลาดนี่ไม่ได้เลยนะ <laughs>
ฝากกดกระดิ่งไปถึงช่องสอเจริญพัฒนาด้วยนะ
เออฝากฝากช่องน้องด้วยเนี่ยสอเจริญพัฒนานะ
ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วห้าหกร้อยแล้วมา
ห้าร้อยห้าร้อยกว่า
ครับห้าร้อย ห้าร้อย
อ่าห้าร้อยกว่าแล้ว
ร้อย
ครึ่งทางแล้วครับ
เยอะอยู่เลย
ก็จะทำอะไรนั้นเรายังไม่พูดถึงดีกว่าเนาะถ้าขายคันนี้ได้รอขายได้ก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่ารอขายคันนี้ได้ก่อน เขาตกลงซื้อก่อน แล้วก็อ่าทางน้องสองคนก็จะเป็น โปรเจกต์ต่อไปเนาะ
ครับ
ตกลงกันคุยกันก่อนว่าจะเอาอะไรยังไงหรือว่าจะสานคันใหม่ขึ้นต่อหรือว่า จะเล่นอะไรยังไงอันนั้นก็ต้องรอติดตามชมอีก
ครับ
ต่อไปนะ
<laughs>
<laughs> แต่ที่แน่ๆนี่วันนี้เขามาแล้ว
ครับมาแกมาแล้ว
ใช่ไหม นะ
ครับเอ็นลุงแกโทรมาแกใช้แทนตัวแกว่าลุง ครับแกแกบอกว่าลุงอย่างนี้
อ๋อครับครับ ครับ
แกว่าเขามาแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
แกมาถึงกระสังแล้ว
ครับอ๋อถึงกระสังแล้วนะ
ครับแกว่าก็ไปในกระสังหรือเปล่า
บอก
ครับแกว่างั้น
อ๋อกระสังก็ไม่ไกลจากนี้ไปก็สิบโลไหมถึงไหมไม่ถึงเนาะ
ครับไม่ถึงหกโลเจ็ดโล
อืม ถ้าทางลัดนะแต่ถ้าทางไปทางรากานี่แปดเก้าโลสิบโลแล้ว
ครับแก แก
อ่ะ ยังไงก็มารอลุ้นพร้อมกันนะครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นครับผม ลุ้นพร้อมอ่า หวยแหละวันนี้
โอ้โห
<laughs>
ออกก่อนเนาะ
เอาแล้วถ้าขายนี่เราว่าเราว่าจะทำอะไรให้บ้างนะ
ครับ โอ้ทำเยอะ
ไม่ที่ว่าที่ขายให้เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรให้เขาใหม่บ้างนะ
พร้อมเกี่ยวเลย
พร้อมเกี่ยวเลยใช่ไหม
ครับ
อืมแต่ก็ ลงทุนอีก
ครับ
เท่าไหร่อะ เยอะอยู่นะ
ตะเกรงซีโร่
อ่า ก็คือถ้าขายได้ราคาที่น้องว่าเท่าไหร่ ก็
ตกลงกันแล้วว่า
ตกลงแล้ว
ครับว่าราคานี้ก็เดี๋ยวทำให้แก
อ๋อ
ครับ
อ่ะรอติดตามพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันนี้วันนี้เลยแหละเนาะเข้ามาแล้วเนาะ
ครับ
เออ วันนี้เลย
ต้องหยิบโทรศัพท์มารอเลย
แล้วไม่ต้องขับ บอกต้องขับออกไปข้างนอกไหมหรือว่าให้ให้เขาดูตรงนี้เลย
นี่ต้องหยิบ ไม่ ครับ ข้างนอกข้างในก็ได้
ลองไปถามแกดู
อ๋อรอรอรอเขามาก่อน
ครับ
แกเก็บไว้ขับออกให้ดูครับ
อืม
ลุงลุงแกบอกคนมาดูก็ดูไม่เป็นต้องดูไว้
บอก อ๋อแต่คนซื้อนี่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับลุงแกไม่อยู่ที่นี่
บอก
แกให้ญาติพี่น้องแกมา
อ๋อ ให้ญาติพี่น้องมาแทน
ครับ
นี่วันนี้ก็จะเป็นเจ๊เขียวเต็มตัวแล้วนะ
หกสี่โมงเย็นนี่แหละเป็นเจ๊
<laughs> เออสี่โมงเย็น
ยังปิดซอยเลี้ยงเลย
บอกอ๋อ
สี่โมงปุ๊บ
รางวัลที่หนึ่งอยู่กับพี่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เอาสองตัวท้ายไปเลย
นั้นผมเก็บของละเอียดหมดเลย
บอก
ครับแต่ก่อนเดินไม่ได้นะ
อืมโอ้สะอาดเลยครับนี่
เก็บไปขาย
<laughs> เก็บไปขาย
เก็บไปขาย
ได้หกพัน
จริงนะ
ครับ
พวกเศษเหล็กนะ
จ้ะ
ครับ
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
ได้
ได้ค่าขนมอ่าอังเปาเลยแหละ
ได้ปิกอัพหมดเลย
ได้ปิกอัพหมดเลย
เอาละ
<laughs> ปิกอัพยังไม่พอเลย
ทำอะไร
ต่อภาษี
ต่อไป
อ๋อ
แล้วก็
สี่พันห้า
สี่พันห้าแล้วก็แอร์อีก
อู้ ทำไมแพงยัง
สี่ประตูได้เครื่องมันใหญ่เลย
สี่ประตูเครื่อง
นะ
เครื่องสามพัน
สามพัน
โอ้โหนี่แหละสีประตูงี้แล้วเนาะ
ครับ
ทำแอร์อีก
ทำเออีก เออีกเลยสามพันกับสี่พัน
โอ้
เมื่อวานเมื่อวานสามพันแปด
หมดไปหมื่นหนึ่งอะเมื่อวาน
ตอนรอบก่อนหมดเจ็ดร้อย
สามพันแปด
บอก
นั่น
โอ้หมดไปหมื่นพอดีนะ
ครับ
ไม่เป็นไร รถใช้งานครับต้องซ่อมเหมือนพี่แหละนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลย ยังหาตังค์เปลี่ยนยางไม่ได้เลย
เออ เรื่องแอร์ธรรมชาติอะไรแบบนี้
เห็นไหมไม่ค่อยได้ขับรถมาเพราะอะไรเพราะย่ายางไม่ดีนี่แหละ <laughs> เลยไม่ค่อยไปได้ไปถ่ายคลิปไหนไกลๆเลย
มียางเยอะเลย
<laughs> เพราะ ไม่ได้ไปไหนไกลๆก็เพราะอย่างนี้แหละครับยางรถไม่ดีเลยไม่ไม่ค่อยอยากจะขับ
ถ้าเกิดแตกมาก็
แต่วันนี้มันจำเป็นเลยต้องขับออกมาส่วนมากจะขี่มอเตอร์ไซค์แหละ
แตกกันหนึ่งก็สองพันก็
อืม
สองพันก็นะ
อืมสองพันห้า
เจ๊เขียวขับครั้งเดียวหมดเลย
ระเบิดอ่ะ
ห้าพันเตะ
หกพันห้าพัน
ห้าพันเตะ
ทำทำไม
ขับรถบอกว่าขับรถยางเตะก็เตะ
ตอนนั้น
อ๋อ
จากบ้านเลยนะ
สั่ง
<laughs> โอ้หนอ
ยางเอาไม่ได้เลย
โอ
ต้องเปลี่ยนยกคู่เลย
้ หยาบจะนับ
ขับไปจนถึงบ้านถนนเลยคิดดูว่า
นี่
ไปโดนเขาหลอกให้เปลี่ยนยกคู่อีก
นะ โอ้
มันไม่มีไม่ใช่ปัญหาไม่ได้
มันมีมันมีอยู่แต่ก็อยากเปลี่ยนมากเลย
มันมี
ร้าน
บอก
แต่มันมีแต่ยางเปอร์เซ็นต์ก็เขาบอกจะเอายางใหม่
ไม่แต่ว่ายางแถวนี้แถวราคาแถวนี้ก็เขา
แต่เราไม่ได้เข้าร้านเขาโนเราก็อีกร้านหนึ่ง
อยากขายของด้วย
นี่แหละพี่น้องที่ผมว่า
เปลี่ยนเลย
ข่าวดีอะไรก็นี่แหละเรื่องนี้แหละนะข่าวดี ก็สรุปข่าวดีก็คือวันนี้มีคนมาดู แล้วก็ถ้ายังไงก็คือมัดจำเลยใช่ไหม
ยังไงก็อีกคลิปหนึ่งเย้
เออ ก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่า คนที่มาดูก็ยังมาไม่ถึงก็ต้องรอติดตามนะครับ แต่คือเขามาดูวันนี้ อ่าแต่ อะไรยังไงก็ผมยังไม่ทราบนะผมก็เพิ่งรู้ว่าแหละว่าเขามาดูรถ ที่น้องสายันบอกเมื่อกี้แหละ ก็ต้องรอติดตามชม ตอนต่อไปนะครับพี่น้องว่า สอเจริญพัฒนานี่จะได้เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เอ๊ะ จะเจอเนื้อคู่ใหม่ เอ่อหรือว่ายังไงอะไรยังไงครับผม ต่อติดตามกันไปนะครับ รายละเอียดก็หลาย เอฟ ซี หลายท่านก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า <laughs> ยังไงเนาะคันนี้เพราะว่า ผมก็ถ่ายให้ชมประจำครับ ก็คือถ้าน้องขายได้ก็คือจัด ก็คือพร้อมเกี่ยวเลยก็จะเช็คปั๊มเช็คอะไรให้ใหม่เนาะเปลี่ยนตะแกรงเปลี่ยนซีรอบเปลี่ยนอะไรที่มันบดมันบกพร่องของปีที่แล้วนะครับ ก็น้องรู้หมดแล้วแหละอะไรที่บกพร่อง ก็จะทำให้ใหม่แล้วก็ปีหน้าก็คือเอาไปก็คือเกี่ยวเลยครับ
พี่หน้าเกี่ยวเลย
ปีหน้าเกี่ยวเลย
เกี่ยวที่นี่เลยเกี่ยวเลย
นะ บอก
เกี่ยวเลยไกล
เอา
<laughs>
เกี่ยวเลยไกลโอเคเกี่ยวข้าวไปเออเกี่ยว
เกี่ยวบุรีรัมย์
เกี่ยวบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์เหมือนกันเนาะ
มันมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเย้
บอก นายมายืนตรงนี้หน่อย ยืนตรงนี้หน่อย
ของดี
ทำปกหน่อย หนึ่ง สอง อ่ะอย่าลืมครับพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ